ตกหล่นไปค่ะ ทักทายสำบายดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์สดของ Chanisara Chanisara channel ค่ะ เปิดบ้านทักทาย say hello ค่ะ Welcome live room ช่องชนิสราเปิดบ้านช่องฟ้าแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ก็จะเปิดบ้านช่องแดงไว้เนาะค่ะ เปิดบ้านรับกำลังใจก่อนจะไปกวดวิชาเนาะเจ้าของบ้านเขายังไม่ตื่นเลยชนิสราต้องทานแล้วก็เดินทางไปกวดวิชา 10 นาฬิกาเวลาไทม์ไลน์ที่ตุรกีตอนนี้ 9 นาฬิกา 18 นาทีนะคะโอ้ยังไม่ทานมื้อเช้าเลย ขนมปังก็เตรียมจะปิ้งออกเสิร์ฟแล้วล่ะ แล้วไปก็ต้องแบบทั้งเดินทั้งวิ่งอ่ะ กินขนมปังแป๊บค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาส่องมาเยียงมาเติมกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทาย มาส่องมาแยงเบิ่งกัน subscribe กดไลค์กดใจให้อากาศร้อนอบอ้าวค่ะร้อนแต่เช้าจะต้องเดินทางหน้าจะตากแดดกว่าจะไปกวดวิชากว่าจะได้ใบรับรองนู่นนี่นั่นนี่หน้าต้องดำเป็นเห็ดผึ้งขมเห็ดถ่านพี่น้องเนี่ยหน้าที่ร้านตากแดดทั้งไปและกลับทั้งไปและกลับเนาะก็จะไปที่นี่เขาไม่ได้กางร่มหรือว่าใส่หมวกเหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่จะมองดูแปลกๆเนาะที่นี่เขาชอบเดินตากแดดกันยืนตากแดดกันแต่ด้วยว่าเราเป็นคนเอเชียไง ผิวเราเมื่อโดนแดดแล้วมันจะขึ้นหน้าขึ้นฝ้าไวเนาะคนเอเชียอย่างคนไทยเนี่ยเป็นฝ้าเร็วค่ะส่วนเอเชียที่แบบอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราผิวเขาก็ดีผิวเขาก็เนียนก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่เนาะค่ะทักทายสบายดีค่ะสุขสุขคนนะคะเป็นจังใดแน่เนาะสบายดีบ่ทุกเจ้าผู้ใดได้กินเห็ดนะคะกินเพื่อแน่เด้อกินเห็ดกินหน่อไม้เนาะค่ะมามามาเก็บบ้านข่อยหลายอยู่เพิ่นว่าบางคนว่าเก็บเห็ดนะคะ พี่น้องออนซอนเนาะเห็ดละโงกเห็ดชะโงกเห็ดป่ามีเยอะเลย เห็ดรวมมิตรอะเห็ดหลายอย่างแรกๆมันจะเป็นเห็ดผึ้งขมก่อนเนาะเห็ดผึ้งขมแล้วก็มาเป็นเห็ดผึ้งเห็ดแดงเห็ดข้าวหมากบอกเพิ่นมีเห็ดไข่ <laughs> เห็ดไข่ดอกหอมๆขาวๆเนี่ยเนาะมันก็จะมีเห็ดท็อปเห็ดเพาะนะคะสารพัดเห็ดเลยบัดนี้เห็ดเผิ้งหางนกยูงเนาะเอิ้นบ่คือกันแดงๆก็มีมีเห็ดเผิ้งตับงัวเห็ดเผิ้งตับงัวเห็ดเผิ้งข้าวเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดนาแหล่เห็ดถ่าน เห็ดชะโงก เห็ดละโงกไหม เห็ดชะโงกเหลือง เห็ดชะโงกขาว สารพัดเห็ดเลยนะคะพี่น้อง โอ้ย จะไปกวดวิชาแล้ว ทางนั้นยังไม่ตื่นเลย จะต้องไปแบบเร่งด่วนนะคะ ค่ะ ชนิสราจะปิดบ้านช่องฟ้าก่อนเด้อค่ะ เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจให้ย้อนหลังเด้อค่ะ ชนิสราก็จะปิดบ้านช่องฟ้าแล้วค่ะ ค่ะ ไปแล้ว บ้านช่องฟ้าไปแล้ว เพราะว่าชนิสราจะต้องรีบไปกวดวิชา ไม่ทานมื้อเช้าเลยเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่แวะเข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจให้ มาส่งกำลังใจย้อนหลังได้ค่ะ ยินดีต้อนรับด้วยค่ะ ไปแล้วเนาะ เราค่อยเจอกันใหม่เนาะ เสียงนกเขาบ้านเขาขัน กุ๊กกู้ ขันสั้นๆ อู้อู้อู้ นกเขาที่ตุรกีขันแบบนี้นะ อู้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  คล้ายๆ กับนกเขาที่ไทยอะ กุ๊กกุ๊กกู้กู้นะ นกเขาที่ตุรกี อู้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  ค่ะ ไปแล้วค่ะ ช่องฟ้า ค่ะ ไลฟ์สดช่องฟ้าสักหน่อยเนาะ พอได้มีการมีงาน พอได้มีงานส่งนะ พอได้มีงานส่ง ช่องฟ้าผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ทั้งหมดแล้วเนาะ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนานะคะ ชนิสราก็ อันไหนที่เป็นการสร้างรายได้ ที่เราพอจะทำได้นะ ชนิสราก็ทำไปนะคะ เพื่อนๆ ได้ 5 ได้ 10 ก็เอานะคะ ได้ 1 บาท 2 บาทก็เอานะคะ เอาหมดเลยนะคะพี่น้อง ไลฟ์สดเมื่อกี้มันไปทางใด ดิฉันเดินไปปลุกเพิ่นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ลุกอยู่เนาะ เจ้าของที่พักเพิ่นเนาะ จะต้องทานอาหารแล้วก็ไปกวดวิชานะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ